สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ช่อง ซับเพิ้ง Channel นะคะ วันนี้เราก็จะถ่าย vlog ไปเรียนของนักศึกษาปีสี่นะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันไปกันเลย ถึงมหาลัยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้น ไปหาห้องกันก่อน คนเรามาดูอุปกรณ์
นี่นะคะ ปีสี่นะคะ เปิดเทอมใหม่ แล้วก็ไปซื้อหนังสือมาใหม่เลยค่ะเล่มละหกสิบบาทอยู่ที่โมชิโมชิ
เอาไว้จบนะคะทุกคน
อ๋อก็หกสิบบาทสิบบาท
กระเป๋าไฟฟ้า โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ เราก็ขออนุญาตอาจารย์ออกมาเข้าห้องน้ำนะคะ เนื่องจากไม่ได้กินข้าวเช้ามาหิวข้าวมาก
หิวค่ะ ตอนนี้ท้องร้องค่ะ ท้องแบบร้องตอนไหนจะได้กินข้าว
โอ้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียนต่อแล้วค่ะ ให้คุ้มค่าเทอม
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเรียนกันที่คาบเช้ากันที่อยู่ที่สามชั่วโมงนะคะ
ไป อ่า
วันนี้
โอเค
ก็ต้องมารอดูนะคะใช่
ตั้งแต่เก้าโมงอ่ะมาตั้งแต่เก้าโมงนะคะ
ก็ต้องมาดูนะคะว่าวันนี้อาจารย์จะปล่อยเราออกไปกินข้าวตอนกี่โมงนะคะแล้วตอนบ่ายแล้วก็จะมาพบกันอีกค่ะ
กี่โมง บ๊ายบาย เก็บไว้ อ่า ตอนนี้ก็ได้ <laughs> กำลังเลิกเลิกเรียนแล้วนะคะ จะไปกินข้าวกันนะคะ ทุกคน ไปกินร้านไหนทิพย์
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกลางบ้านก๋วยเตี๋ยวไก่กัน
ไปกันเลย
ไปกันเลย
อ่า อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของเรานะคะ
กินโดยที่ไม่เบื่อกินทุกวันกินทุกอาทิตย์ก็ไม่เบื่อ
อืม อืม มีคุณอาร์มสวยขาวเวอร์ อ่า ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม <laughs> ยิ้มอะไรตกบ่ายมาตกเที่ยงมานะคะ ตอนนี้
กินเสร็จ
กินข้าวเสร็จเราก็มาเรียนต่อเล
ตอนนี้กำลังโทรหากระเทยที่สวยที่สุดในสาขาวิชาสังคมนะคะ
ย เออ
กระเทยที่ผมยาวค่ะ
เออไม่มีใครหรอกค่ะ
กำลังโทรหาผู้ชายแต่งกายคล้ายหญิงนะคะ
เอาโอเคเดี๋ยวเราไปห้องสาขากันเลยพี่ทำอะไรพี่ คุณนะ ระหว่าง ระหว่างรอเรียนนะคะทุกคนพี่สาวแล้วก็เกิดการขยัน ขึ้นมา
กูโกหกกูออกมากูออกมาอีเจ๊ไงกูบอกว่ากูออกมาพ่นยานะโน่นนี่
พี่ เก็บเป็นความทรงจำถ่ายคลิปไว้ก่อนจบปีสี่แล้วเอาอาหารทุกคนหันหน้ามาเร็วๆ
เดี๋ยวให้พี่ตบแอนนาก่อนไหมล่ะ
เร็วๆเร็ว
ออกไป อย่าเอาไว้รอยนิ้วมือก่อนจะจบปีสี่
ตีนดำแบบ
ทายตีนนะดำค่ะ ย่ามยังอีกตอนรับลมหนาวเหรอ
ขาก็แตก
เอาน้ำลูกเอา
น้ำว่าว่าน้ำตีนในเรื่อง
น้ำเราหนีอาบเราไปเว้นมาหาเลยเอาน้ำลายมาลืม โอเควันนี้เราก็จะประชุมนะคะทุกคน
สาวได้ความทรงจำอันหนึ่งที่น่าประทับใจใช่ดูตกหลุม อีนี่เป็นคนใต้
ไม่ได้สู้รีวิวข้าวเกรียบความทรงจำตอนมัธยม
วันนี้นะคะทุกวันนี้นะคะทุกคนก็จะประชุมเกี่ยวกับทริปจันทบุรีระยองที่เราจะไปกันนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่เท่าไหร่คะคุณดิฟ
ครั้งที่หนึ่งค่ะทุกคนค่ะ
อืม ตอนนี้ก็กำลังเริ่มการประชุมนะคะ
สองนี่ตัวแทนลูกชั้นปีก็ได้มาประชุมกันที่อาจารย์ตกลงกันว่าสิไป ทอดกฐินอยู่ วัดศรีบุญเรืองอยู่บ้านเนินนะครับเป็นของทางสำนักคำไปแต่ของเราเป็นสาขาต่างหากที่ขึ้นไปหนึ่งก็เลยคุยกันว่าเฮาสิเฮ็ดต้นชั้นชั้นชั้นปีละต้นก็เลยคุยกับน้องว่าสิเอาแบบไหน ก็เลยตกลงกันว่างั้นเฮาก็
ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยค่ะ ก็คือไปอยู่ฝ่ายพยาบาลกับสถานที่มันเกินจำนวนคนที่พวกเราวางไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ต้องมาเฉลี่ยให้มันไปอยู่ในที่ที่เป็นแหล่งการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ฝ่ายสวัสดิการอีกค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะไปติดตามดูกันต่อไปค่ะ
อืมตอนนี้เสียงแบบวุ่นวายเดินให้วุ่นตอนนี้พี่สาวก็เริ่มเครียดแล้วเครียดแล้ว
นาย นาย
เครียดแล้วเครียดแล้วตอนนี้
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ประชุมในวาระที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเราก็ได้ข้อสรุปเป็นที่ร่วมกันที่ว่าทีพีเราจะจบกันที่ สามพันสามนะคะ โดยจะแบ่งการจ่ายเงินออกเป็นสามรอบอะไร เอาโอเค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงห้องแล้วสลบค่ะทุกคนนอนไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะเลยตื่นขึ้นมาถ่ายคลิปว่าตอนนี้เราก็ได้เลิกเรียนแล้วตอนสี่โมงครึ่งนะคะ ทุกคนกลับมาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแล้วนะ แล้วเดี๋ยว ตอนหกโมงจะพาไปกินข้าว เราดูว่าเราจะไปกินกันที่ไหนนะคะ เราติดตามด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็ประชุมทีมงานของเรานะคะทุกคน เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไปกินข้าวมา โอ้ยเล่นก็ไป ฮะ วิญญาณวิญญาณ เล่นมึงจะร้องเรียน อ่าโอเคนะคะ วันนี้เราก็ประชุมกัน
ทุกคน เราลืมปิดคลิปอะจบกันที่เที่ยงคืนแล้วกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป ในหนึ่งวันของปีสี่นะคะทำอะไรไปบ้างนะคะ ของวันนี้ก็ ตอนนี้ก็พูดตอนเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่าลืมปิดคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย